มีจดหมายจากนายอาร์ตมาถึงคุณผู้ใหญ่เนาะ กราบแทบทานนมัสการหลวงพ่อผู้เป็นที่รักยิ่งสุดหัวใจของลูกๆครับ หวานมาเลยนะ <laughs> กระผมนายอาร์ต องอาจขาเมาเขย่าโลก ตอนนี้ไปช่วยรับบุญจัดงานกฐินอยู่ที่ศูนย์สาขาครับ สาธุจ้า พวกลูกๆดีใจปลื้มใจและซึ้งใจมากๆเลยครับ ที่พระเดชคุณหลวงพ่อได้เมตตามอบลูกนิมิตเอก และรัตนชาติตนสมบัติให้กับงาน ฝังลูกนิมิตและผูกพัทธสีมา ที่วัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมัน ในช่วงเดือนพฤษภาคมสองห้าแปดที่จะถึงนี้ครับ เออครูไม่ใหญ่ได้ มอบ ดวงแก้วใหญ่ๆเนาะ ผ่าศูนย์กลางสี่สิบเซนเอาไปเป็นลูกนิมิตเอก ที่จะผูกพัทธสีมาใน วัดพระธรรมกายบาวาเรีย ประเทศเยอรมันนะ จะได้บวชพระได้ ก็เอาบุญมาฝากนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกๆคนจ้า สาธุจ้า นี่จ้า จะฝังลูกนิมิตและผูกพัทธสีมาในวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม สองห้าห้าแปด ถ้าใครอยากจะได้บุญนี้ด้วยให้ทำกันคนละบาท ดีไหม ให้บาทเดียว นี่เนาะ แต่ต้องปลื้มพันล้าน ต้องเอามาหนึ่งบาทมาอธิษฐาน ตรงจุดที่ สบาย จุดที่สบาย สบายทั้งกายสบายทั้งใจนะจ๊ะ ลองฝึกดูสิจ๊ะนี่เนาะ เวลาเราเรานึกให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ปลื้มให้ได้ จนกระทั่งความปลื้มขยายมาสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อ นี่เนาะขนคิงขนคุยลุกเนี่ย กายเบาใจเบาตัวหายไปเลย ไปสู่อีกมิติหนึ่งเนาะ ที่มีแต่บุญล้วนๆฝึกดูนะลูกนะฝึกเนาะ ก็ ให้ทำบุญคนละบาท ทำให้ใครก็ได้โดยเนาะ เอาถึงวันไหนเนี่ยอาทิตย์นี้ดีไหมจ๊ะ วันนี้วันอังคารใช่ไหมจ๊ะเอาถึงวันอาทิตย์นี้นะ แต่ที่ทุกศูนย์ทุกรูปทุกท่านตื่นเต้นปีติกันปลื้มกระจายมาก ขยายทับทวีเลยครับ โลกภาคพื้นยุโรปขอกราบขอความเมตตาหลวงพ่อครับ เรื่องที่หนึ่งกราบขอความเมตตาหลวงพ่อตั้งชื่อมงคลนามให้กับลูกนิมิตเอก ที่พระเดชคุณหลวงพ่อได้มอบมาให้แล้ว ลูกๆจะทำป้ายจารึกชื่อนี้ไว้เป็นสิริมงคลที่วัดตลอดไป แต่ตอนนี้ก็ได้ประกาศข่าวไปทั่วยุโรปว่าเป็นนิมิตเอกที่สุดพิเศษ มาจากพระเดชคุณหลวงพ่อพ่อผู้เป็นศูนย์รวมใจลูกๆทั่วโลก ให้ชื่อนี้จะอยู่ในใจลูกๆตลอดไปเลยครับ เอาชื่ออะไรดีเนาะ นี่ พระลูกชายก็ตั้งเสนอมาสิบสองชื่อ โอ้ นี่เนาะ เรื่องที่สอง นี่ กัลยาณมิตรสวิตสถินาวิมุตตานนท์ได้กราบขอร่วมบุญเป็นเจ้าภาพทำพระของขวัญรุ่นผูกพัทธสีมาวัดพระธรรมกายบาวาเรีย จึงได้กราบขออนุญาตหลวงพ่อให้ได้จัดทำเพื่อเป็นของที่ระลึกให้ผู้มาร่วมงานบุญครับ โดยรูปแบบของพระของขวัญจำกับที่หลวงพ่อเคยเมตตาอนุญาต ทำตอนงานบุญวัดพระธรรมกายเบเนลักษ์เบลเยียมครับ อนุมัติอนุโมทนาสา นี่นะอนุมัติอนุโมทนาสาธุการเนาะ แล้วว่าครับ หัวใจเอาแล้วเนี่ยหวานเรื่องแล้ว ลูกๆทุกคนทั่วโลกอยู่กับพระเดชคุณหลวงพ่อไปตลอดกาลครับ ฝากความคิดถึงสุดหัวใจจากหลายพันไมล์ ส่งใจไปถึงหลวงพ่อด้วยครับ กราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงครับลูกออส องอาจธรรมนิตา นี่ปากหวานหวาน
ปากหวานหวานจะไว้ใจได้กา อู้เพราะเพราะจะไว้ใจได้กา ตาซึ้งซึ้งจะไว้ใจได้กา เสียงนุ่มๆจะไว้ใจได้กา ตัวสูงสูงจะไว้ใจได้กา คำอ่อนๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บอกฮักข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา ปากหวานหวานจะไว้ใจได้กา อู้เพราะเพราะจะไว้ใจได้กา ตาซึ้งซึ้งจะไว้ใจได้กา เสียงนุ่มๆจะไว้ใจได้กา ตัวสูงสูงจะไว้ใจได้กา คำอ่อนๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บอกฮักข้าเเจ้าจะไว้ใจได้กา
อืม ก็ ลูกอาร์ตดูอยู่หรือเปล่าจ้า ก็ขอตั้งชื่อ ลูกนิมิตเอก อันเป็นมงคลนี้ว่า แก้วบรมจักรพรรดิรัตนสีมาบาวาเรีย นี่ชื่อยาวๆเนาะ แก้วบรมจักรพรรดิรัตนสีมาบาวาเรีย ก็จะถูกอัญเชิญไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ศูนย์สาขา ทั่ว สิบเอ็ด ประเทศ ในทวีปยุโรปนะจ๊ะ นี่เนาะ แก้วบรมจักรพรรดิรัตนสีมาบาวาเรีย นี่ให้นักเรียนอนุบาลฝันนิพพานวิทยาทั่วโลกทำบุญได้คนละหนึ่งบาท นี่เนาะ อืม